ซื้อเลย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 ซื้อมันเสเฮ้ยก็ได้กูซื้อก็ได้ไอ้โง่เอ้ยแก่ขนาดนี้มึงยังหื่นได้อีกนะเนี่ยขอตุ๊กตายางน้องเมย์หนึ่งตัวครับงำ <laughs> น่ารักน่าชัง
น่ารักพ่อมึงอ่ะ
<laughs> อุ้ยตายไว้กรีดเบื่อ เอ้ย
มาเลยลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยจะอัญเชิญอะไรวะนั่น จะเอ้ยรู้สึกถึงความสวย
อัญเชิญสมบัติเทวะ ออกมาเลยมโหรากาลูกพ่อ <laughs> เตรียมตัวตายเถอะไอ้เกพันปี
เอ้ยน้องแมวเรารักกันไม่ใช่เหรอเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยนะ อาจจะ ฮะ
มองหน้าหาพ่อมึงเหรอกูนี่แหละมโหรากาฮะ
ฮะ
ไปกันไปเลยลูกพ่อ
ตัวอะไรอะเหรอ ไอ้หนูนายเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ็บท้องชะมัดเลย
งำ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 
เฮ้ยใส่หัวไปใส่หมาโง่เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องเมย์น้องเมย์ช่วยพี่ด้วย
นั่นมันเจ้านายกูนี่
แค่วฉันแค่วฉัน แก ต้องช่วยเนี่ยแกเนี่ยอันนี้เป็นเกมฟิลนะเช
เฮ้ยแบบนี้ก็สวยสิวะ
เฮ้ยไอ้เจ้าตัวพันเนียนะอย่าเอามาใกล้ฉันเลยนะเฮ้ยฉันงอนและฉันไปดีกว่าเฮ้ยกลับไปหาอุระอุมเนะจังดีกว่าเฮ้ย ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับเป็นอย่างสูง ให้เสียงภาษาไทยโดย G369 ลิงก์คลิปต้นฉบับอยู่ใต้คลิปนะครับ